เครื่องแกงเราทำเองนะลูกเหมือนกับกลับไปกินข้าวที่บ้านถ้าอยากรู้มาชิมดูนะจ๊ะอร่อยจริงๆนะ สวัสดีค่ะป้าแป๊วร้านจันหอมป้าเปิดมา22 ปีแล้วนะลูกทำอะไรเป็นเหรอคนใต้ทำกับข้าวใต้เป็นขายอาหารใต้คิดว่าสิ่งที่ป้าทำได้ดีที่สุดก็คืออาหาร ไม่รู้จะไปไหนอะลูกก็บางกอกอะตอนนั้นมีคนทั้ง10 ล้านคนสุราษฎร์มีคนแค่300,000 คนป้ามาเมืองใหญ่ดีกว่าตรงนี้มันเป็นที่ของน้องเขาก็อยากช่วยเหลือเรานะป้าก็เลยเช่าที่นี่แล้วตัดสินใจอยู่ตรงนี้เขาไปบอกกันมั้งไปบอกกันบอกต่อบอกต่อไม่พอแล้วเขาช่วยออกรายการช่วยลงหนังสือลูกค้านี่แหละเป็นพระคุณกับป้ามากเลย เครื่องแกงเราทำเองนะลูกป้าทำเครื่องแกงเองทุกชนิดเครื่องแกงส้มเหรอมีพริกมีกระเทียมกะปิเกลือแค่นั้นไม่มีอะไร เผือกหอมนะอร่อยมากเวลาแกงที่บ้านป้าเนี่ยยายของป้าชอบกินเผือกเวลาแกงส้มแกงผัดอะไรอย่างเงี้ยแกก็ใช้เผือกป้าก็กินตามแล้วป้าก็ชอบป้าก็อยากนำเสนอให้คนอื่นลองชิมเผือกในรูปแบบของอาหารแบบนี้ดูบ้างไงอร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆคนใต้เหรอโอ้พร้าวเต็มเม็ดเราสุราษฎร์มะพร้าวเยอะแยะอาหารประจำบ้านแล้วทุกวันนี้เราก็ยังกินกันอยู่คนใต้เวลาผัดอะไรมันไม่ค่อยห่างกะทินะกะทิเป็นของคู่บ้านเลยอ่ะมันผัดผักกูดนะผัดน้ำมันเฉยๆมันก็ไม่อร่อยหรอกก็ต้องใส่กะทิใส่กะปิเงี้ยมันอร่อยไง มาลองชิมดูที่บอกไม่ถูกป้าบอกอร่อย ถ้าอยากรู้มาชิมดูนะจ๊ะ บ้านป้ากินสายบัวต้มปูเปรี้ยวปูเค็มปลาทูสดปลาทูนึ่งมันเป็นอาหารประจำบ้านทั้งนั้นแหละที่ป้านำมาขายเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นเป็นอาหารจากในหมู่บ้านป้าที่ป้าอยู่เนี่ยบ้านนั้นทำไอ้นี่บ้านนี้ทำเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยป้าจดจำได้ป้าก็มาตั้งเมนูของป้าเอง มากินอาหารร้านจันหอมลูกค้าส่วนใหญ่นะเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับกลับไปกินข้าวที่บ้านที่แม่ทำที่ยายทำเขารู้สึกอย่างนั้นมันเป็นบรรยากาศอย่างนั้น ป้าเป็นคนไทยอ่ะลูกเราก็ค้าขายแบบไทยไม่ใช่ทุกอย่างต้องซื้อหมดร้านนี้ไม่ต้องซื้อหมดหรอกกินไปแถมไปให้ชิมไปอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าอาหารร้านป้าไม่หวานไงแบบไหนควรจะหวานก็หวาน อะไรที่ไม่ควรหวานก็แต่ส่วนใหญ่ป้าไม่ค่อยใส่น้ำตาลหรอกไม่แพงอะลูกไม่แพงแล้วอาหารก็สดแล้วรสชาติอาหารก็อร่อยด้วย วางมือไม่ได้ถ้าไม่ดูแลมันอะอะไรมันก็เปลี่ยนมันเพี้ยนไปหมดอะแม้จะบอกสูตรให้ทำแต่พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งสัก2 อาทิตย์อย่างเงี้ยรสชาติก็เริ่มเป็นของเขาเองละป้าถึงวางมือไม่ค่อยได้แต่จะวางแล้วนะแต่ปีหน้าไม่เข้าครัวแล้วแก่แล้วไม่ไหวแล้วเปลี่ยนทุกวันแก้ทุกวันอย่าท้อที่จะแก้ไขอย่าท้อวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นหน่อยมะรืนนี้ก็เฟลอีกแล้วก็ไม่เป็นไร เรานับหนึ่งได้เสมอ นับหนึ่งใหม่สองสามค่อยๆก้าวจะตายหนีมันอ่ะ จะมากินก็มากินแต่เดี๋ยวปีหน้าป้าไม่ทำแล้วมันปีหน้าไม่เข้าครัว
ไม่เข้าครัวเราทำอะไร
เข้าโรง